สวัสดีครับพบกับผมเซลอันนะครับพี่ๆก่อนหยุดยาวนะครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตสต็อกนะครับที่ เพชรเกษม 77 นะครับ ว่าตอนนี้มีคันไหนบ้างนะครับพี่ๆส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนโทรหาได้เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะครับ ประจำอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับ มาดูรถได้เลยครับพี่ๆมาลองทดสอบ test drive นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าตอนนี้ที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย มาดูจุดที่หนึ่งนะครับ ด้านหน้านี้ก็คือจุดโชว์รูมนะครับ อยู่ในลานสีม่วงข้างในนั่นเองนะครับ ก็จะมีรถในกลุ่มผู้บริหารนะครับ แล้วก็ในส่วนของรถที่เตรียมส่งมอบนะครับ จอดอยู่นะครับคันที่หนึ่งนี่เลย Toyota Camry นะครับ 2.0 นะครับ ปี 2020 นะครับ ตามมาด้วย Honda Accord นะครับ Honda Accord คันนี้ 2.0 Hybrid นะครับ ที่ยังจอดอยู่ คันนี้เตรียมส่งมอบนะครับสำหรับ 4 ประตูนะครับ 3.0 นะครับเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ รุ่นนี้มีให้เลือกหลายคันนะพี่ๆนะเลขไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ 6 แสนนะครับ ไม่เกิน 7 แสนนะครับ ทุกคันเลยนะครับ มาดูคันต่อมาครับ คันนี้ก็คือ Honda Accord นะครับ คันนี้เป็น 2.0 Hybrid เช่นเดียวกันนะครับ สีดำนะครับ สีดำนะครับ Camry นะครับ Camry อันนี้ก็ 2.0 เช่นเดียวกันนะครับ ปี 2020 นะครับ ตามมาด้วย Alphard นะครับ คันนี้ Alphard ปี 2019 ครับพี่ๆ1,999,000 นะครับ ตามมาด้วย Vellfire นะครับ Vellfire สีดำนะครับ คันนี้ปี 2019 นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 1,899,000 นะครับ ถัดมานะครับเป็น Ford Everest 2.0 นะครับ Bi Turbo 4x4 คันนี้ลูกค้าเซ็นสัญญาแล้วนะครับ รอผลออกมาก็รับรถได้เลยนะครับนี่แล้วก็มีในส่วนของรถไทยรุ่งนั่นเองนะครับ Transformer นะพี่ๆนะ คันนี้เป็นขับ 2 นะครับ ปี 2019 จดปี 20 นะครับ ส่วนด้านซ้ายคันนี้เป็น 2.8 นะครับ คันนี้4x4 นะครับ รถไทยรุ่งนั่นเองครับพี่ๆฉลอง ครบ 50 ปีนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ถัดมานะครับฮุนไดนะครับ คันนี้ฮุนไดปี 2020 นะครับ ปี 2020 นะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ 100,000นะครับ แล้วก็รีโว2.8 นะครับ 2.8 4x4 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดด้านหลังนะครับ ไปดูกันเลย นี่คือจุดด้านหลังนะครับ ทั้งหมดนี้คือรถหมดสัญญาเช่าหมดเลยนะครับพี่ๆ มีทั้งรถเข้าใหม่แล้วก็รถที่เข้ามาอยู่แล้วมีราคานะครับ ส่วนรถเข้าใหม่ราคายังไม่มีนะครับพี่ๆ ในโดมนี้ทั้งหมดที่พี่ๆเห็นเนี่ยทุกคันเนี่ยใช่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Vios นะครับ 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ Isuzu นะครับ เครื่อง 3,000 ยกสูงนะครับ Venturi 2.7 นะครับ 3.0 นะครับ Honda Civic ครับพี่ๆ Toyota นะครับ Yaris นะครับ Yaris Ativ ก็มีนะครับ Altis 1.6 นะครับ 1.8 นะครับ ทั้งหมดนี้คือรถหมดสัญญาเช่าของเรานั่นเอง นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ท่านใดนะครับ สงกรานต์ไม่ได้ไปไหนก็โทรนัดหมายน้องเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกให้ผมส่งนะครับ รายละเอียดทางภาพให้ได้เลยนะครับ ว่าพี่ๆชอบรุ่นไหนคันไหนนะครับ ทั้งหมดนี้คือรถมือสองของเราเองนะครับ ตอนนี้ในสต็อกมีอยู่ 300 คันนะครับ ใครสนใจคันไหนโทรหาน้องเซลล์อันได้เลย นะครับ ซื้อสดได้ไม่บวก VAT จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ใครสนใจนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเซลล์อันขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ มาซื้อครับพี่ๆ